เกิดเรื่องแล้ว พี่น้องที่ทำเตาชาโคคงจะหลายท่านคงอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วล่ะ แต่บางคนอาจจะยังมือใหม่ นะครับ ยังไม่เคยเผาแต่อยากจะเผา แล้วเผาแล้วปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่ถึงกำหนดเวลามันจริงๆไม่เย็นตัวไม่ อันนั้นจริงๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วหลังจากกลับมาจากสุรินทร์นะครับวันนี้ขออนุญาตมาแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ ผมจะ เร่งรับออเดอร์นะครับออเดอร์เตา ชาโคแบบแนวนอนนะครับ แนวตั้งเหลืออยู่แค่ สองใบสามใบนี่แหละนะครับ แนวนอน จะประมาณสิบใบที่มีถังที่พอเหลือที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ใครจะเอาก็รีบๆมาเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะย้ายฐานผลิตไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ จะได้ พี่น้องทางอีสานจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล หรือจะได้ไม่ต้องส่งของไกลนะครับ จะได้อาจจะได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษา นะครับ ศึกษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นมาหาผมซื้อเป๊ปซี่มาขวดหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะแยะ เหล้าลาไม่กินไม่ต้องคุยนะครับ เรื่องเราอย่ามาศึกษาได้ฟรีๆยินดีให้ความรู้ทุกอย่าง สอนทำไม่มีอุปกรณ์ทำนะครับ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทำก็ถือถังเข้ามาหาผมได้ เดี๋ยวทำให้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาทำให้ จะไปที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประมาณหลังสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ใน ช่วงที่กำลังไกลเกลี่ยเคลียร์ของทุกอย่างก่อน พี่ๆเขาก็มาซื้อพลาสติกเขาก็เสียดายนะครับว่าไม่ไม่อยาก ไม่อยากเสียงานไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่เรื่องพลาสติกนะครับ แต่ทีนี้ผมก็มีตัวอย่าง ให้ดูตัวอย่างถังที่ผมทำให้นะครับ ก็จะมีการตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยคือตัวที่นอนอยู่ไม่ได้หุ้มนะครับ แต่ตัวนี้คือตัวที่หุ้มฉนวนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหุ้มฉนวนเซรามิกไฟเบอร์ แล้วก็หุ้มด้วย ถังสองลิตรอีกใบหนึ่งนะครับ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เก็บความร้อนได้ดีมาก ทำให้เราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการเผาถ่านน้อยลงนะครับ ส่วนฝานะครับ ฝาก็จะมีการปิด อีกชั้นหนึ่งแล้วก็หุ้มเซรามิกไฟเบอร์ ด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับ ปล่องพวกนี้ก็ทำให้อย่างดีแล้วนะมีท่อแก๊สนะท่อแก๊สแล้วก็ท่อห้องเชื้อเพลิง แล้วก็มีเหล็กดามไว้ให้เพื่อป้องกันการคืนรูปของถัง แล้วก็ช่วยซับแรงร้อนความร้อนนะครับ จาก ถังเชื้อเพลิงห้องเตาที่ผ่านเชื้อเพลิงนะครับ เข้ามาเลี้ยงบริเวณนี้เพื่อปล่อยน้ำและอีกพิเศษนะครับ ด้านหลังด้านหลังของถังนะผมได้ทำเป็นวาล์วเปิดนะครับ เป็นลักษณะคือดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวจะบอกพี่ๆไว้เผื่อใครอยากจะทำนะครับ ผมได้ ดัดแปลงโดยการที่เจาะบริเวณ ถังที่มีฝาสองฝาหน้าหลังนะครับ เจาะตัวนี้มาแล้วก็ไปเชื่อมแปะติดทำให้เรามีฝาวาล์วตรงนี้นะครับ หมุนเพื่อคลายความชื้นออกไปจากบริเวณถัง ในกรณีที่เราเผาฟืนที่มีความชื้นสูง น้ำจากถังบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราเปิดฝาไม่ได้แน่นอน เราต้องใช้การระบายน้ำออกด้านหลังนะเพื่อให้มันแห้ง เสร็จแล้วเราสามารถเอาไปน้ำทำน้ำส้มควันไม้ได้โดยการเอาไปกลั่นนะครับกลั่นมาเป็นน้ำส้มควันไม้ ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วใน YouTube นะครับ ก็ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับพี่น้องอยากจะทำแบบแนวนอน เพื่อ เพื่ออะไรแน่นอนนะผมชอบตรงที่ว่ามันหนึ่ง สมมติว่าเราทำเตาห้องเชื้อเพลิงมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราเอาฟืนบรรจุเข้าไปนะครับบรรจุเข้าไปบรรจุเข้าไปนั่งทำงานครับคนเฒ่าคนแก่ทำได้หนุ่มๆสาวๆทำได้คนที่ปวดหลังปวดเอวทำได้ ตัดฟืนมาให้เรียบร้อยอย่างน้อยขอให้เป็นฟืนที่แห้งค่อนข้างสนิทอย่างน้อยหนึ่งถึงสองเดือนขึ้นไปนะครับจะได้ เราได้เสียเชื้อเพลิงน้อยลงเพราะว่าเตาพวกนี้จะต้องใช้เชื้อเพลิงในการเผานะครับเผาเลี้ยงมันถ้าถ่านแห้งสนิทไฟแห้งสนิทนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงท่านจะหมดเชื้อเพลิงไปแค่ สี่ห้า ท่อนนะหรือไม่เกินสิบท่อนก็ถือว่าประหยัดมากในการที่เราต้องมานั่งเลี้ยงเชื้อเพลิงนะครับเสร็จแล้วในการบรรจุหรือการเอาออกบรรจุนั่งเรีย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 งเสร็จปุ๊บนะครับเวลาเอาถ่านออกเปิดฝาปุ๊บเราก็จับถ่านออกมาได้เลยแต่ต้องทิ้งเวลาไว้ให้อย่างน้อยนะครับต้องครบยี่สิบสี่ชั่วโมงผมเจอเหตุการณ์อย่างนี้มากับตัวนะครับยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงดีไปเอาเปิดฝาขนาดเกือบเกือบยี่สิบชั่วโมงเลยนะผมเอามาเสร็จแล้วมาบรรจุใส่ถุงนะครับถือถุงไว้ ไม่นานครับไฟลุกไฟติดเพราะงั้นในการที่เอาถ่านออกมาเราควรจะเอามา ให้กระจายนะครับอย่าให้มันอับอย่าให้มันร้อนชื้นอย่าให้มันมีความร้อนนะครับ เอามาเทกับพื้นได้ให้อากาศถ่ายเทแต่ถ้าอากาศถ้ามันมีไฟติดอยู่ถ้าโดนอากาศมันก็จะติดไฟแต่ถ้ามันดับแล้วนะครับ เมื่อกระจายออกไปไม่ให้มันเกิดความร้อนนะครับมันก็จะไม่ติดไฟอย่างน้อยๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าไม่ติดไฟกลับมาถ้าติดไฟแล้วเนี่ยฟืนเราก็จะหายไปเนื้อไหมฮะมันก็จะไหม้ไปเรื่อยๆไปกับอากาศและทีนี้ว่ามันก็จะเกิดงอกนะครับเกิดขี้เถ้า แต่ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ นะครับก็สามารถ อ่ะท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอาคลิปนั้นมาต่อให้เลยแล้วกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันสามารถแก้ไขโดยทำอย่างไรในกรณีที่เราเจอไฟลุก ในถ่านหรือเราเปิดเตามานะหรือมีช่องว่างอากาศอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันมีอากาศเข้ามันก็จะเกิดไฟติดนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมต่อคลิปให้บังเอิญว่าผมเจอกับเตาเล็กนะครับผมรีบเปิดมันก่อนเดี๋ยวถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงผมคิดว่ามันเตาเล็กๆกระจิ๋วๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไรสุดท้ายมันก็ติดไฟนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะบอกราคาก่อนสำหรับชุดนี้นะครับชุดแบบแนวนอนแบบนี้นะครับโอ้โห option ครบเลยมีทั้งหูจับด้วยนะครับ นี่ มีหูจับซ้ายขวาหยิบขึ้นง่ายนะครับเตาตัวนี้ จะไม่ต้องเคลื่อนย้ายบ่อยในเมื่อเราเอาวางไว้กับดินก็ได้ขุดอุโมงค์เป็นห้องเชื้อเพลิงหรือสร้างห้องเชื้อเพลิงขึ้นมาเป็นก้อนเส้าก็ได้นะครับเรียงให้มันเข้ากับห้อง ด้านล่างตรงนี้นะครับหนึ่งมันมีพิเศษยังไงมันมีเหล็กหุ้มอยู่เป็นสามชั้นเลยนะครับชั้นล่างหนึ่งชั้นชั้นที่สองเป็นเหล็กที่ติดกับตัวถังชั้นที่สามก็คือตัวมันเองนะครับเป็นสามชั้นเลยถือว่าให้ความแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถยืดอายุการใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะครับเสร็จแล้ว body ก็สามก็เสริมด้วยถังสองลิตรอีกใบหนึ่งอีกนะครับเต็มใบเลยแล้วก็เสริมอีกแผ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าการง้างมามันก็มีช่องว่างอยู่แล้วเราก็ผ่ามาเสริมอีกชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นถังใหม่ค่อนข้างใหม่นะครับใช้งานครั้งเดียวออกมาแล้วก็เอามาใช้งานได้เลย เหล็กก็เสริมอย่างหนาให้นะครับ ท้ายก็ใส่วาล์วให้เปิดเอาน้ำเอาความชื้นออกในกรณีที่เราเจอฟืนที่มีความชื้นสูง นะครับส่วนน้ำส้มควันไม้ผมไม่เอานะหรือว่าท่านจะไปเอาก็คือไปเอาตรงวาล์วนู้นก็ได้อาจจะต้องตั้ง ก้อนเส้าขึ้นมาเพื่อให้สูงจากพื้นเล็กน้อยเพื่อจะเอาถาดไปรองรับน้ำนะครับก็สามารถทำได้แต่ถ้าเราไม่เอาน้ำส้มควันไม้เลยก็เอาติดกับพื้นดินไปเลยแล้วก็ขุดหรือกองดินเนินขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อให้ปลายมันสามารถต่อสายยางหรือต่อท่อต่อถังต่ออะไรก็ช่างที่ไปต่อเอาน้ำส้มควันไม้ได้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าร้อยบาททั่วประเทศนะครับตัวนี้ ส่วนตัวตั้งนะครับจะเหลืออยู่ สองสามตัวเท่านั้นนะครับก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหุ้มให้เหมือนกันข้อดีของตัวตั้งนะครับตัวตั้งก็คือเราไม่ต้องหุ้มข้างบนใช้ทรายเอาข้างล่างก็ไม่ต้องหุ้มโดนไฟโดยตรงแต่ตัวนี้เราต้องหุ้ม ทั้งหมดเลยนะเพื่อให้อุณหภูมิเก็บอุณหภูมิเก็บความร้อนได้สูงที่สุดโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบเท่านี้นะครับอย่าลืมดูท้ายคลิปด้วยนะครับท้ายคลิปจะมี เหตุการณ์บางอย่างที่ผมเจอกับตัวเองเกี่ยวกับทำอย่างไรเมื่อฟืนเราสุกแล้วแต่ติดไฟนะครับผมไปพบกันครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เกิดเรื่องแล้ว ข้อห้ามในการเผาถ่านชาโคนะครับ ถ้ามันไม่ครบรอบกำหนดมันจริงๆเนี่ยห้ามเปิดถัง พอดีว่า ผมมาเปิดเตาตัวนี้ประมาณบ่ายสามนะครับเตามินิตัวนี้แหละ งานเข้าเลยครับพี่น้องพอดีแล้วล่ะอ่ะจะได้ จะได้รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้ากรณีนี้นะครับก็คือถ่านเนี่ย มันยังมีความเขาเรียกอะไรยังติดไฟอยู่เล็กน้อยแต่จริงๆแล้วผมจับถ่านออกมาเนี่ยมันไม่มีความร้อนนะครับ ถ่านพวกนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเจอความร้อนเอ่อเจออากาศปั๊บ นะครับ แล้วผมก็หนีมันไป ทั้งๆที่มันเย็นแล้วนะครับจริงๆแล้วควรให้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีขวบมันอะนะ มันถึงจะหยุดมันถึงจะจะไม่ติดไฟอันนี้คือมันโดนอากาศนะครับวิธีแก้ไขคือ ต้องใส่ถังกลับไปนะครับแล้วปิดฝา เพื่อไม่ให้มีอากาศนะครับนี่ตอนนี้คือ โอ้ ผมเพิ่งลงมาเมื่อเมื่อกี้ขึ้นไปนอนนิดนึงนะครับกะว่าจะเดินทางไกล ก็เลย นอนไม่หลับหรอก ลงมาตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ผมทำคลิปตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง เอ้ยสี่โมง นี่ครับ แค่ชั่วโมงเศษ มันติดไฟแบบนี้เลย ก็จำไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ พี่น้องที่ทำเตาชาโคคงจะหลายท่านคงอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วล่ะ แต่บางคนอาจจะยังมือใหม่ นะครับ ยังไม่เคยเผาแต่อยากจะเผา แล้วเผาแล้วปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่ถึงกำหนดเวลามันจริงๆไม่เย็นตัวไม่ อันนั้นจริงๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้ ติดไฟเลยนะครับเจออากาศ ผมเคยเจอแล้วล่ะครั้งแรกๆที่ผมทำมานะ เคยเจอกับเตานอน เอาติดเอาใส่กระสอบไว้วางไว้คู่กัน งานเข้าครับพี่น้องลูกน้องบอกว่าไฟติดไฟติด ต้องมาดับกันยกใหญ่ เนี่ยครับ แล้วไฟมันโอ้โหดูดิ สาเหตุนี่ลักษณะคล้ายๆกับเตาดินนะครับที่ เวลา เอ่อโดน ไอ้นี่แล้วเนี่ยมันมันติดไฟเอ๊ะ แต่อีกกระสอบนึงผมไปไหน อย่าบอกนะว่า เอ๊ะ อันนี้มันกระสอบเดียวนะ กระสอบหนึ่งอย่าบอกนะว่าเราไปรวมกับกระสอบชุดใหญ่ งานเข้าเลยเนี่ยไปดูนะครับ เฮ้ย โอเคไม่มี อืม เฮ้ย ไม่ใช่คนละกระสอบ เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ามันกระสอบหนึ่งหายไปไหน อ่ะ นี่นะครับ ก็ถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่ เอ่อเกิดขึ้นแล้วเอามาเป็นตัวอย่างให้ พี่น้องได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ นี่ถ้าไม่เจอตัวเองก็คงไม่รู้ ผมเคยเจอมารอบนึงแล้วแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะ ขนาดนี้นะครับเพราะว่าเตามันเตาเล็กด้วยแล้วก็อุณหภูมิที่ผมจับนะครับที่ผมสัมผัสกับเตาก็เห็นอยู่ว่าผมล้วง นะครับล้วง ล้วงจับมาเกือบทุกชิ้นเลยนะเอามือล้วงไม่มีความร้อนเลยนะครับ แต่มาเจออากาศนะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แสดงว่ามันก็ยังมีไฟแฝงอยู่ในตัวมันเองด้วยนะครับ โอ้ ต้อง ใส่ภาชนะที่มิดชิดที่ไม่มีอากาศนะครับที่ไม่มีอากาศเข้าได้ มันถึงจะดับ นะครับ ถ้ามีอากาศอยู่มันก็จะเป็นขี้เถ้า เป็นงอกไล่ลามไปเรื่อยนะครับ งั้นเราต้อง เอ๊ะอันนี้ไม่รู้ว่าใครเอาน้ำมาราดมันหรือเปล่า นะลูกน้องผมน่าจะเอาน้ำมาราดอาจจะ คิดทำผิด ผิดวิธีราดไปก็จะมีความชื้นนะครับไม่ไม่ควรเอาน้ำราดนะครับ ไม่งั้นถ่านเราจะมีความชื้นต้องไปตากแห้งอีก หาภาชนะ หรือเข้าถังเดิมนั่นแหละนะครับ หรือปิดฝาไว้ข้ามวันอีกวันหนึ่งนะครับ ให้มันถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ เมื่อคืนผมบรรจุถ่านตอนประมาณ เนี่ยประมาณหกโมงนี่แหละครับ หรือไม่ก็ต้องเอาเอาออกมาผึ่งก่อนนะครับผึ่งได้ อันนี้มันอยู่ในกระสอบนะครับมันอาจจะมีความ เอ่อ ความร้อนสะสม แล้วเกิดไฟนะครับดีแล้วผมไม่เอาเข้าไปไว้กับไอ้พวก ชุดที่ผมเก็บไว้ พวกที่เก็บไว้ใช้นะครับ ไม่งั้นงานเข้าแน่ เออ ก็ เห็นกระสอบอยู่ใบหนึ่งพี่ไหม
ไฟไหม้เหรอมัน
เออมันติดไง
ผมนี่แหละน้ำมาสาด
เออ
แดงหมดเลยอ่ะ
แล้วสาดไม่สาดให้ดับอ่ะ
ฮะ
ไม่สาดไม่สาดให้ดับอ่ะ
ผมว่ามันดับแล้วนะ
ไม่ดับเนี่ยติดบ้านเลยเนี่ย อ๋อแสดงว่ามันติด ติดแดงหมดแล้วน้ำสาดใช่ไหมสองสองกระสอบเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยทำไมเหลือกระสอบเดียวเลยเนี่ยเหลือแค่นี้
ยาวมันนี่ มันยาวไปนู่นเลย
มันเหลือแค่นี้
โหมัน มันไหม้
โอ้ย
มันไหม้จนแดงหมดแล้วอ่ะ
ไปทีหลังเอาเข้าที่เดิม
หูมันแดงหมดเลยเนี่ย
นั่นแหละเอาเข้าที่เดิม อย่าเข้าถังหาอะไรตักเข้าถังเนี่ย สองกระสอบเลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ มันแดงหมดแล้วอ่ะ
แต่พี่ทำได้สองกระสอบ
มันแดงหมดมันแดงหมดเลยอ่ะ
เออได้ไว้สองกระสอบสองถังถังละกระสอบ แต่นี่เห็นเห็นเศษกระสอบอยู่
นั่นแหละเออ แดงเท่าที่เห็นนั่นแหละ
อืม
แดง แป๊ดเลยอ่ะ
อ่าแล้วปิดฝานะครับ โอ้โหถังผมนี่บี้เลย ถังจนฝาถังบี้อ่ะ อืม แสดงว่าร้อนจัด อ่ะปิดไว้นะครับไม่ให้มีอากาศเข้า มีแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะเอาดินมาอุดได้โอ้โหดูดิ <laughs> เอาเอาดินมานั่นหน่อย ปิดขอบหน่อยไม่ให้อากาศเข้านะครับ นี่ที่มาของคำว่าถ่านติดนะครับถ่านไฟเก่ายังร้อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับเดี๋ยวจะเปิดมาเตามะพร้าวหอมเลยแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ